ค่ะ เรื่องของอีแหม่ม Channel นะคะ ช่องนี้นะคะ วันนี้นะคะ พี่แหม่มนะคะ จะขอมาแบ่งปันประสบการณ์นะคะ ในการทำคลิปลง YouTube นะคะ โดยที่ตัวพี่แหม่มเองไม่ได้ทำคลิปเองนะคะ ไปนำคลิปคนอื่น คลิปช่องอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นำมาลงช่องของพี่เองนะคะ ติดลิขสิทธิ์ค่ะเพื่อนๆ ลิขสิทธิ์หนักด้วยค่ะ ตอนนี้จริงๆแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ คลิปที่กำลังโด่งดังนะคะ เป็นกระแสหนักๆ เป็นกระแสเยอะมากๆ คือคลิปของลุงพลนะคะ ด้วยตัวที่พี่แหม่มเองนะคะ ทำ YouTube มานาน ก็ทำเป็นพวกกับข้าว พวกยำ พวกอาหารอะไรต่างๆนะคะ ทำแล้วคนดูก็น้อย ก็เลยมีความรู้สึกว่าทำไมนะ อยากจะได้คนดูเยอะๆ อยากจะได้แบบยอดวิว อยากจะได้คนติดตาม ก็เลยมีความคิดว่าน่าจะไปเกาะกระแส ตอนนี้กระแสใครดัง ก็เลยไปเกาะกระแสลุงพลมานะคะ ทำคลิป โดยที่เราไม่รู้เลยว่าคลิปของลุงพลนะคะ ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะคะ แล้วก็มาลงดูปกตินะคะ ที่ช่องของพี่แหม่มเองนะคะ จะมีสอนเรื่องเข้าไปเช็คลิขสิทธิ์นะคะ เพื่อนๆ คลิปที่พี่เอาลงนะคะ แต่ละคลิปเนี่ย พอพี่เอาลงปุ๊บ พี่จะต้องเข้าไปเช็คที่หลังบ้านนะคะ ที่ YouTube นะคะ ไปเช็คดูก่อนว่าคลิปเนี่ยที่เอาลงเมื่อกี้ของเราเนี่ย ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ถ้าปกติมันติดลิขสิทธิ์นะคะ มันจะขึ้นเลยนะคะ ขึ้นแจ้งเลยว่า ร้องเรียนเรื่องลิขสิทธิ์ เราสามารถลบออกทันทีเลยนะคะ ไม่ว่ายอดวิวจะเยอะหรือจะน้อยยังไงให้ลบออกไปเลยค่ะเพื่อนๆ ลบออกไปเลยนะคะ เพราะคลิปนี้อะค่ะ มีอยู่คลิปหนึ่งที่พี่เอาลงนะคะในช่อง แล้วพี่ก็เข้าไปเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ เช็คที่หลังบ้านของเราเอง ช่องของเราเองนะคะ เข้าไปในวิดีโอนะคะ แล้วก็ไปดูว่าวิดีโอล่าสุดที่เราลงอะ ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า พี่เข้าไปเช็คเรียบร้อยแล้ว ไม่ติดลิขสิทธิ์ค่ะเพื่อนๆ ผ่านมาประมาณเดือนหรือ2เดือนเนี่ยจำไม่ได้นะคะ อยู่ๆแจ้งมานะคะว่าคลิปที่พี่เอาลงนะคะ ติดลิขสิทธิ์เฉยเลยค่ะเพื่อนๆ ลิขสิทธิ์มาย้อนหลังนะคะ พี่ก็งงมากเลย เพราะพี่เช็คทุกอย่างเรียบร้อยก่อนแล้ว เอาคลิปลงแรกๆเลย ก็เข้าไปเช็คแล้วว่ามันไม่ติดลิขสิทธิ์ แล้วอยู่ๆมาลิขสิทธิ์ย้อนหลังค่ะเพื่อนๆ และร้ายแรงมากนะคะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่ไปนำคลิปใครก็แล้วแต่นะคะ โดยที่เราไม่ได้ทำเองนะคะ มาลงในช่องของเรา อยากให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปเช็คดูนะคะ ว่าคลิปเราติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ถ้าเช็คตอนแรกนะคะ ไม่ติดนะ มันจะขึ้นว่าไม่มี ไม่มี คืออันนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์ แต่ถ้าติดปุ๊บ มันจะเด้งขึ้นทันทีเลยว่ามีการร้องเรียนเรื่องลิขสิทธิ์ อันนี้นะคะ ให้เราลบทันที แต่ถ้าคลิปไหนที่เราลงไปแล้วนะคะ เราเข้าไปเช็คแล้ว ไม่มีติดลิขสิทธิ์ มันจะขึ้นว่าไม่มี ไม่มี นะคะ อันนี้อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะคะ จริงๆแล้วคลิปนี้ประสบการณ์จากพี่แหม่มเลยโดนมานะคะ คือคิดว่ามันไม่น่าจะติดเพราะว่าเราเช็คไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่ค่ะ พอผ่านมา ประมาณเดือน2เดือน ก็เอะใจนะคะ ลองเข้าไปในช่องเดิมคลิปเดิมนะไปดูนะคะว่าอยู่ๆแจ้งเตือนมาว่าคลิปพี่ติดลิขสิทธิ์นะคะ ติดแบบร้ายแรงด้วยมีคำเตือนมาหนึ่งข้อแล้ว มันจะต้องวุ่นวายต้องไป เช็คต้องไปส่งอีเมลไปต้องทำเรื่องอะไรอีกเยอะแยะหลายอย่างเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะอาจจะมีประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะคะ YouTube ชาว YouTube นะคะ ที่ เราไม่ได้ทำคลิปเองเราไปนำคลิปคนอื่นมาลงเนี่ย นะคะ ให้ดูตรงนี้ไว้ให้เข้าไปเช็คนะคะว่าคลิปเราติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ให้เข้าไปเช็คเรื่อยๆเลยค่ะเพราะบางครั้งอะลงไปตอนแรกอาจจะยังไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ อาจจะยังไม่มีอาจจะยังไม่โดนตรวจสอบ แต่ถ้านานๆไปนะคะ นานๆไปโดยที่ถ้าเราไม่เข้าไปเช็คเลย มีสิทธิ์ติดลิขสิทธิ์หรือติดลิขสิทธิ์ย้อนหลัง อย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้เราแบบว่าโอ้โหวุ่นวายมากคือตอนนี้พี่วุ่นวายมากเลยค่ะ พี่ คลิปติดลิขสิทธิ์อยู่หลายหลายคลิปเลยค่ะ ซึ่งคลิปที่พี่ไม่ได้ทำเองนะคะ เป็นคลิปที่ไปเกาะกระแสเขามาดังด้วย มาให้คนดูมาสร้างยอดวิวนี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็เลยจะมาเตือนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ว่าให้เราเช็คเข้าไปในหลังบ้าน YouTube แล้วก็เช็คเรื่อยๆเลยว่าคลิปเราที่ลงไปอ่ะ ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเช็คเลยนะคะ เช็คต่อไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ค่ะวันนี้พี่จะมาแชร์คลิปแค่นี้นะคะ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ดูให้จบนะคะ จะได้รู้ว่าคลิปเราอ่ะมันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะคะ ขอบคุณมากค่ะ